มันก็คบหำอยู่
อ่ะลอง
มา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 
กราบสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อจูกูทุกคนมื้อนี้กับพบกับพ่อโคคือเก่าคือเดิมพี่น้องเพิ่มเติมก็คือตำขนมจีนตำซั่วขนมจีนใส่ไข่ลูกพี่น้องเอ้ยไข่ลูกใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย
อยู่ป่าอยู่ป่า
กินอยู่ป่าบ่มีหม่องท้ายพี่น้องมันแดดร้อนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้บรรยากาศก็บรรยากาศเที่ยงๆเนาะพี่น้องเนาะแดดมันส่องพุ่นส่องพี่บ่มีหม่องท้ายก็ท้ายแบบนี้พี่น้องเอ้ยเอา มาพี่น้องมากินนำกันก่อนจะกินอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องช่องกินไปแซ่บไปในชาแนลนะพี่น้องเนาะฝากเป็นใจสาวในพ่อครัวน้องชายเด้อพี่น้องเด้อ
อ๋อหมดหลายพี่น้องเอ้ยหมดหลายครบ
มามา เงาพี่น้อง กินยากหน่อยนึงนะพี่น้องเด้อเพราะมัน นั่นเนาะพี่น้องเนาะมันบ่มีหมองทายพี่น้องเว้ย ว้าต้องไข่ลูกพี่น้องเบิ่งเบิ่งพี่น้องใหญ่
มันก็คบหำอยู่
ๆวันอื่น
อยู่ตรงอยู่ป่า
วันอื่นดีกว่า
เฮ้ยผม
อ่ะลอง
มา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  อะไร เรื่องอันตรายพี่น้อง
มามาพี่น้องมา ใส่น้ำปลาร้าอะไรคือเก้าพี่น้องเว้ย อืม
ลำบากเลยพี่น้อง
ไข่ลูกหมดเลยพี่น้อง หมูใหญ่
ผักก็ไปแนะนำเลย
อืมลืมบอกผักพี่น้อง
อืม
ผักเขามีผักสลัดมาแตงพี่น้องเอ้ย แล้วก็มีมาโทพูนน้ำพี่น้อง
อืมเบอร์
เป็นทวนคือเก้าพี่น้องเอ้ย
อืมเลยนะไปต่อพี่น้องเอ้ย
กินจะยากนิดนึงพี่น้อง มันมีหมองทางพี่น้อง อันนี้กับต้นไม้นี่ก็เขาต้นไม้ต้องไม้ปลูกเองพี่น้อง
อืม
อืม มีบวงมาบ่สดเลย ลำบากเลยพี่น้องเพื่อจะได้แต่ละคลิปโอ้ย ผักมันเลยพี่น้องเด้อ
พอแล้วเราก็ไป
ไปไม่ได้พี่น้องสันดีม ตายเลยไปกันปะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย ใครจะปลาลูก เร็ว
เช่นเราหนักมา โอ้
เออลำบากอะไรนะ อืม
ตายได้ไหมเนี่ย
ไปปลาลูก อืมก็น้ำมันตายเลย
อย่าหาทำนะพี่น้องแบบอันตราย แสบพี่น้องเว้ย ปลาจ้ะ
เหงาพี่น้อง เย็นเอาทางดังเฮ็ดน้ำไม่ได้ละ โคโค่ทางดังแล้วมึง พอแล้วก็ กิน กินแล้วเราก็ไปนอน
แล้วก็อิ่ม
ป๊าด มันก็ครบพี่น้องเอ้ย
มันมีอากาศเลยพี่น้อง บรรยากาศดีพี่น้องเว้ย กินในปลา ส่วนกลับมาตัวเดียว เมื่อพี่น้องไก่เป็นโตๆเลย ผักอื้อ ไข่ปลาเป็ดพี่น้อง
ปลาเป็ดอะไรพี่น้องนั่นแหละ
ผักอะไรพี่น้องแซ่บ
ลูกละหน่วยมันไม่ลูกละคำลูกละหน่วย
ลูกละหน่วย พี่น้อง พี่น้อง อืม
อ่า จับเลย
เนาะ เอาละ
โอ้เข็นเว้ย กินไข่
เป็นไข่บ่
แต่มีนะเหลือใจ อย่าลำบากน้อยๆนึงพี่น้อง กินก่อน นี่ลูกละคำ ทางคนกันดันอยู่พี่น้องเอ้ยใบไม้
ปลาคำถึงไอ้ปลา อืม
ลูกไข่
อ๋อ อับคลิปนี้กับพี่น้องเอ้ย เบิ้งพี่น้อง ว้าวตัวเผ็ดพี่น้อง เผ็ดแห้งพี่น้องเอ้ย ขาสั่นแล้วพี่น้อง <coughs> ยิ้มบ่ เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้กับ กินมุมมามด้วยว่าชูภาพอะ กราบขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อดูเพื่อความบันเทิงนะพี่น้องเนาะนี่พี่น้องยังเหลืออยู่พี่น้อง เหลือแต่เครื่องเทศกับน้ำปลาร้าพี่น้อง พักเอาเรือมาแตง มาถูผู้พี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้เราก็จบเพียงแค่นี้เนาะพี่น้องคลิปหน้าพอกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องช่องกินไปแซ่บไปในชาแนลฝากใจสาวในพ่อครัวเด้อพี่น้องเด้อ กราบสวัสดีสบายดี
อะไรกับปลา